สวัสดีครับ เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเหลือแค่คันสุดท้ายเท่านั้นนะโอ้ยรถคันนี้นะครับเป็นรถสามล้อนี่ขี่นี่สำหรับผู้สูงอายุนี่ไม่ต้องกลัวล้มเลยนะครับวันนี้มาขี่โชว์ก่อนละกัน นี่ขี่อย่างนี้ รถสามล้อคนชราสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี option อะไรบ้างหนึ่งเลยมีไฟหน้าไฟหลังเมื่อกี้ก็เปิดให้อยู่แล้วนะครับมีไฟหน้าแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขี่วนให้ดูไฟหลัง แบบนี้ นะครับเวลาถ้าเราปิดนะก็เพียงแค่กดปิด ชึบแค่นั้นเองก็ปิดแล้วไฟหน้าไฟหลังแถมมีเสียงแตรน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย และมีที่คาดเบลต์ให้แบบนี้พักเท้าแขนสามารถที่จะ ปรับลงได้อ่ะแค่นี้เองครับ ไปแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ไปจ่ายตลาดได้เลยขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นั่นเอง นะครับสำหรับรถรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยนะเพราะคันที่แล้วขายไปแล้วมีคันนี้คันสุดท้ายนะครับ รีบจัดจองเลยจะส่งฟรีทั่วไทยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้แจ้งราคากันแล้ว สองหมื่นสองพัน บาทถ้วนจะส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สำหรับตัวนี้ เรายังสามารถที่จะเข็นได้ เข็นแบบนี้ได้แต่ถ้าเราปรับล็อกนะครับ เขาจะมีปุ่มของเขาบอก เราแค่ ผลักผลักลงรถนะครับจะล็อกแล้วครับไม่สามารถเข็นได้นี่ดูผมเข็นไม่ได้แล้วนี่คือเขาจะล็อกเลยนะครับ แล้วส่วนด้านหลังนะครับก็มีตะกร้าให้แบบนี้ นี่ เรียบร้อยตะกร้าหน้ามีตะกร้าหน้าก็เหมือนเดิมครับไฮไลท์ก็คือ ดึงแล้วก็ไปจ่ายตลาดได้เหมือนเดิมครับสำหรับรถรุ่นนี้นะก็มีแค่คันสุดท้ายแล้วท่านใดหาอยู่นะครับรีบจัดเลยเพราะว่าไม่ต้องถามหากันแล้วนะรถรุ่นนี้ยากครับที่จะมีนำเข้ามาเอาละครับวันนี้ผมรีวิวสินค้ารถคันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ้าวลืมแจ้ง แบตเตอรี่ใหม่มีประกันให้ด้วยสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับอนาคตเปลี่ยนใหม่อะถูกมากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทจบสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อ่ะวันนี้รีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้นะไปแล้วครับสวัสดีครับ